นึกภาพที่ได้อยู่กับท่านที่ ได้ดูแลได้เคยจำวัดอยู่ใกล้ชิดท่าน เราก็รู้ว่า ท่าน จะชอบเดินจงกรมตอนกลางคืน แล้วก็ ท่านก็ จำวัดอย่างที่บอกมาก็คือ ท่านนอนที่โล่งๆอย่างนั้น ก็มานึกทบทวนว่าอ๋อทำไมหลวงปู่ท่านชอบไม้เพราะว่าไม้มันไม่มีความชื้น กุฏิแต่ละหลังภายในวัดเนี่ย ถ้าไม่หมั่นรมควัน พื้นจะชื้นขนาดเป็นพื้นไม้ก็จะชื้น ต้องคอยรมควัน ผ้าที่อยู่ในตู้หรือว่า ตู้ที่เป็นตู้ไม้ไม้อัดหรือว่าของที่เป็นไม้อัดนี่ก็จะมีราขึ้น เพราะว่ามันมีความชื้น ถ้าเราอยู่ในห้องนั้นนานๆ ไม่ได้เฉลียวใจนะก็คือ ชื้นก็ ปล่อยให้ชื้นแล้วก็เปิดพัดลม ก็จะทำให้ ปอดของเรามีปัญหา คือความชื้นมันเข้าไปในปอด พอความชื้นเข้าไปมันก็จะเป็นเชื้อรา บางคนบางท่านหลายคนหลายท่านที่เป็นมะเร็งในปอดนะ ทั้งที่ไม่ได้สูบบุหรี่ ก็เพราะว่า เกิดจากการที่ ในห้องมันมีความชื้น ต้องรมควันวิธีแก้ก็คือต้องรมควัน ควันที่เกิดจาก สมุนไพรนะ ใบเป้าใบหนาดนะ หรือ ที่ มีบางที่นะที่โยมก็นำมาถวาย เป็นใบหนาด ที่เอาไปแปรรูปนะเป็น เหมือนกับธูปเหมือนกับน้ำหอมเหมือนกับธูปหอมเนี่ยคือจุดง่ายนะจุดง่ายจุดไว้แล้วก็จะมีควัน มันไม่เป็น ไฟลุกขึ้นนะ ก็จะเป็น จุดเหมือนกับ จุดเครื่องอบเครื่องหอมนะ ก็ได้ถามหลวงปู่อยู่หลวงปู่เดี๋ยวนี้เขามี การแปรรูปนะ ใบหนาดเนี่ยมาทำเป็น เครื่องอบนะแล้วก็ใช้ ไฟจุดได้หลวงปู่บอกอย่างนั้นก็ดีท่านบอกเพราะว่า ไปครั้งล่าสุดเห็นหลวงปู่ท่าน จุดเครื่องอบแบบของอินเดีย อินเดียก็จะมีเครื่องอบ มีเครื่องอบที่ไว้จุดกำยานเป็นเหมือนกำยาน คือมันสะดวกในการ เก็บในการรักษาในการพกพา ก็ตั้งใจว่าไปคราวหน้าก็กราบเรียนหลวงปู่ว่าไปคราวหน้าก็จะไปนำไปถวายท่าน ที่ ตอนนี้ก็ยังมีข้อมูลคร่าวๆนะส่วนท่านใดที่พอทราบข้อมูลก็ ขออนุโมทนาแจ้งนะแจ้งจะได้ นำไปถวายหลวงปู่